สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Earn Happy Fun วันนี้นะคะ มีละครสอนใจมาให้เพื่อนๆดูค่ะ ตั้งใจดูกันนะคะ ท้ายคลิปจะมีคำถามค่ะ เช้าแล้วเหรอเนี่ย หิวจังเลย หิวมากเลยพ่อกับแม่ก็ออกไปทำงานแล้วสิ ออกไปหางานช่วยพ่อแม่ทำดีกว่า บ้านก็ยากจน พูดแล้วมันก็เศร้า ออกไปเก็บขวดขายกับกระดาษขายดีกว่า เอาจักรยานที่เพื่อนบ้านให้ดีกว่า เก็บไปด้วย โหแถวนี้เต็มเลย เก็บขวดดีกว่า โหขนมน่ากินจังเลยแต่เราไม่มีตังค์ ไปหางานทำก่อนดีกว่า
หนูหนูมาเดินทำอะไรตรงนี้จ๊ะ
หนูออกมาหางานทำค่ะป้า
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นรับจ้างกวาดบ้านไหมจ๊ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ไม้กวาดอยู่ตรงนั้นกวาดเลยค่ะ อืม เด็กคนนี้ขยันจังเลยอ่ะ หาตังค์ช่วยพ่อแม่ เห็นว่า หาตังค์ช่วยพ่อแม่ จ่ายค่าเทอม สำหรับเทอมนี้ รู้จักออกมาหางานทำด้วยอ่ะ ขยันมากเลย
โหป้าคนนั้นต้องรวยมากๆแน่เลย เพิ่งจะมาเห็นป้ารวยๆเป็นครั้งแรกนะเนี่ย กวาดเสร็จแล้วค่ะป้า
เก่งจังเลยค่ะลูก
ค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นค่าจ้างค่ะ
โหเพื่อนๆคะหนูได้100แล้วค่ะ หนูจะเอาไปให้พ่อแม่หาเงินนะคะ งั้นเดี๋ยวกลับบ้านกันค่ะ หนูเอาขวดมาขายค่ะ เอาไม้กระดาษด้วยค่ะ
อันนี้เป็นค่าขวดค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหนูขอไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้เราได้ตังค์มา200กว่า หูขนมน่ากินจังเลย แต่ไม่ได้ เราต้องเอาเงินไปให้พ่อแม่ งั้นเดี๋ยวกลับบ้านเลยก็แล้วกัน ได้เงินมาแล้วนะคะ เป็นความขยันของน้องเอิญเองค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันท้ายคลิปนะคะ ว่าตอนแรกนะคะว่าน้องเอิญเก็บขวดขายได้กี่ขวดคะ คอมเมนต์มาด้านล่างคลิปเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ บ๊ายบาย